เมื่อสันวันดีเปิดค่ายไผ่สีทองมื้อนี้จะเอา800เด้อจังสิได้เงิน
มองดูที่เลข800
มองดูแต่มันมองไม่ได้นะ
นี่ <laughs> ไปมันนะไผ่สีทอง ครับสวัสดีครับ ผมโดมออนซอนเดดีดีดีครับวันนี้ครับผมพาทุกคนนะครับมาที่ค่ายบั้งไฟค่ายหนึ่งนะครับที่อยู่ บ้านจอมนะครับตำบลบึงบอนอำเภอยางชุมน้อยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนั่นก็คือไผ่สีทอง วันนี้นะครับมีการทำพิธีนะครับเปิดค่ายนะครับบูชาค่ายอัดบั้งไฟของค่ายไผ่สีทองนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันในวันนี้นะครับหำเถ่าไผ่สีทองมันหมานนะลุย เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับ สร้างเถ่านะครับหรือว่าไอ้หำเถ่าไผ่สีทอง เดี๋ยววันนี้นะครับเฮาสิมาสัมภาษณ์และก็สอบถามนะครับความเคลื่อนไหวนะครับและก็ความพร้อมนะครับในปีนี้นะครับปี69นะครับของค่ายบั้งไฟไผ่สีทองนะครับขวัญใจของไผ่หลายๆคนนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับไผ่สีทอง มันๆนะ เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับ สร้างเถานะครับหรือว่าไอ้หำเถาไผ่สีทอง
Hello, good morning.
Yes.
How are you?
Yeah.
You
I'm fine, thank you.
เจ้าจะนานแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะดอก พอดีหลังวาเลนไทน์นะครับมาเข้าตรุษจีนพอดี
นี่
เขาหลงมาแต่ไสก่อน
เอาไอ เม็กซิโก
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 เม็กซิโกก็รู้ว่าเป็นสำคัญลำหน้า
เอาละครับพอก่อนหยุดก่อนแล้วดินะ
ตัดออกเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เอาว่า เข้าเรื่องนะครับความพร้อมของค่ายไผ่สีทองใน ฤดูกาลของปี69เมื่อนี้ก็ถือว่าเลิกดี ทำพิธีการเปิดค่ายในปีนี้
วันที่ 17
วันนี้วันที่17เอาความพร้อม
เดือนยังก่อนกุมภา
กุมภา
17 กุมภา69นะครับ
69 เอาความพร้อมเขาในปีนี้จากเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ 90% เพราะว่าอีก 10% น่ะบ่ทันมีหาง
โอ้หางยัง
แม่นครับแม่น
ในจุดต่างๆที่ว่า บอก เขามีจะบอก
บอก
อัดทอหาทอหก
ก็หามีอยู่4
ทอหามี4บล็อก
4บล็อกแต่เอาขึ้น2บล็อก
ขึ้น2นะครับ
อีก2 บล็อกก็
แล้วก็
พักผ่อนเพราะว่างานมันบ่คือสมัยประเพณีแต่ก่อน ก็
เดี๋ยวมีบล็อกอัดท่ออะไรอีก
ท่อนิ้ว
ท่อนิ้วท่อ2
ท่อ3
ท่อ3
นะครับแต่ท่อ2ยังบ่มี
มีเกือบทุกขนาด
แม่น
ยกเว้นท่อ2 6หุ่นก็มี
ผมมี สี่หุ่นก็มี แต่บ่มีเวลาอัด
มี ถือว่ามีตั้งแต่รุ่น6หุ่นถึงข้อ6
แม่น
กับไผ่สีทองนะครับ
แต่อันหกนี่ บ่อัด พอบอกตัวหกกันนอนอยู่นั่นน่ะ
เอาผู้ลางคนอยากรู้ว่าที่ไปที่มาของ ค่ายไผ่สีทองนี่ชื่อว่าไผ่สีทองนี่เป็นมาจังไดบอกให้ FC เอาฟังหน่อย
จะมาคุยเรื่องผู้สาวไกลๆแท้น้อหวานเป็นมาจั่งใดบ่
ก่อนจะมาเป็นไผ่สีทองชื่อไผ่สีทองนี่ล่ะ
โอ้ยก็เฮ็ดบั้งไฟเล่นกับบ้านสมัยก่อนก็บ่ได้อันนี้แรงดอก
แต่ก่อนชื่อหยังแต่ก่อน
ก็เฮ็ด ปีละบั้ง คันเฮ็ดบั้งแรกเลยนั่นในนามเด็กแสบ
เด็กแสบ
เด็กแสบ บั้งแรกนี่เฮ็ดจุดอยู่บ้านจอม อัดปุ๊บ เอามาแทงออกข้าง บั้งแรกคือแทงออกข้างก็เลย มื้อโฮมบุญ พากันไปอัดกับหมู่แล้วก็สิมี ยอดชายจำได้ก็สิเป็นมิซาเอะม่อนในแสงในอะไรนี่ล่ะ ไปอัด พออัดแล้วปุ๊บสอดแจ้ง สอดแจ้งนี่คือได้ไล่หัวน้ำแต่ก่อนไล่หัวน้ำบ่ได้ใช้สว่านนี่มันต้อง จอกมือเอา จอกมือแล้วก็ค่อยมาเอาหลอดไล่ไล่แล้วก็เซตออกแล้วก็แทง ในมือโฮมโอ้ยมือจูดเลยแทงมือจูด
แทงมือจูด
แทงเทิงมัดหางเทิงอันนี้ เอาไปจุด
ออกข้างบ่เนี่ย
เอาไปอัดให้มันออกข้าง
โอ้
แต่จำเป็นก็คือมือโฮม มือโฮมนั่นคือบ่ได้โฮมหมู่ก็ไปอัดบั้งไฟ
อัดใหม่
แม่นอัดจน จะแจ้ง
แต่ผมว่าแทงจูด
ก็แทงเฮ็ดแทงยามมื้อเช้าแล้วก็มัดหางแล้วก็จูดช่วงบ่ายๆ
ได้เท่าใด
260
นั่นคือบั้งแรก
บั้งแรก
ที่หำเฒ่าเฮ็ดบั้งไฟทองหารบ่
แม่น
ในชื่อของ
เด็กแสบ
เด็กแสบบุญบ้านเจ้าของ
แม่นบุญบ้านบุญบ้านแพ้แต่กี้แพ้ ก็แพ้ไปขอเจ้าของมีทุนนิดนึงก็ขอร้านค้าแหน่ขอหมู่ขอพวก
เอามาเติมเอามาเติม
คนละเล็กละน้อยมาเติมแต่ก่อนขี้เกียจก็บ่ได้แพงแรงดอก
ได้กินสมัยเด็กน้อยเลยเลยน่ะ
ก็น้อยบ่ก็เริ่ม
10 กว่าปี
อายุก็10กว่าปีนั่นล่ะ
ประมาณ 10 56 17นี่เอาประมาณนี้ล่ะ
แม่น จุดในบ้านจอมกันผู้ใดเห็นก็สิจำได้อยู่ดอกเพราะว่ามัน ขึ้นไปแล้วมันตัดซาก หัวมันแล่นลงมาเลย เขาก็ไปซี้
นั่นคือบั้งแรก
แม่นตำนานบ่เห็นอย่าซี้ก็อยู่นี่ล่ะ
เอาละครับหนึ่งในสมาชิกของไผ่สีทองนะทีมงานไผ่สีทอง
สวัสดีครับ
นิพัฒน์พงศ์นะรูปหล่อประจำค่าย ที่สิเห็นดูๆก็คือขึ้นอยู่ถึงฐานเนาะถึงหัวบั้งไฟ
ครับเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนน้องนงขึ้นแล้วครับเปลี่ยนตำแหน่งมาล้างไฟซอยลูกพี่เฮ็ดไฟซอยลูกพี่แล้วครับ
ขยับมาเป็นมือน้ำแล้ว
ครับ
อ่ะเป็นไรเขาเป้าหมายเขาในปี69
เป้าหมายปีนี้ก็ ล่าคือเก่าครับล่าเดิมพันคือเก่านะครับออกสู่คือเก่านะครับหน้าเดียว
เฮ้ยบ่แม่น เป้าหมายของไฟเป้าหมายเรื่องผู้สาว
โอ้ยบ่มีครับบ่มีครับมีผู้เดียวคือเก่าล่ะครับ
โอเค
ว่าแม่นไอ้บอยนะครับไอ้บอยในของแท้เนาะ
เอาปีที่แล้วนะครับปี68ของเขาออกจากบัง
68ออกจากบั้ง จำได้บ่บุนี่ค่อยถามเสมียน ถามสอลักเบิ่ง
คร่าวๆประมาณ
คร่าวๆก็สิน่าอยู่
มันเขาบ่ขาย
60ขึ้นอยู่ดอก
60บวกเนาะ
แม่นๆๆ
แล้วปีนี้ล่ะเฮาตั้งเป้าว่าเฮาสิผลิตหรือว่าออกงานนี่ จากบัง
ปีนี้ก็ถามว่าก็ความตั้งใจก็เอามื้อละบั้งคือเก่า
ความตั้งใจ
แต่คันสิเป็นสองได้คืออาจจะเป็นจันทร์ถึงศุกร์เพราะว่า ลูกศิษย์อยู่ฝั่งลาวสิลงมาคือช่างเขียวลงมาซอย แต่ก็คือคันในความอยากออกแค่หนึ่ง
อย่าว่ามือละบัง
เพราะว่าหยังเพราะว่า มันบั้งไฟมันหลายซุมื้อการแข่งขันก็ถือว่าหลายแล้วค่ายเกิดขึ้นมาหลายนำ เราเองก็สิไปแบบ คือ เน้นปริมาณก็บ่ได้ มันก็มี ลึกกว่านั้นก็คือมัน แข่งขันกันคัก บ้านเราสิไปคือเก่าก็ บ่คือเก่าดอก เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยมันเนาะมันหลาย
เอาสำหรับที่ว่า FC หรือว่าแฟนคลับต่างๆอยากได้ บั้งไฟจากค่ายไผ่สีทองนะครับไปจุดในบุญในงานกะเอาฝาก FC เฮาเนี่ยช่องทางการติดต่อ
ก็ติดต่อมาทางเพจของค่ายบั้งไฟไผ่สีทองได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น โทรศัพท์ก็ 0852023747 โทรได้24 ชั่วโมงนะครับ แต่คันได้ยินเสียงค่อยสิรับคันบ่ได้ยินเสียงก็บ่รับ
092
ติดต่อทางนิพัฒน์พงศ์ก็ได้นะ
809 5859
ทักกี้ก็ได้นะครับนี่ได้
โอ้ยช่วงนี้มันกันเว่าแต่เรื่องผู้สาวเลยนี่
ติดต่อฟังนี่ครับ
โอ้ยนี่เขาสัมผัสเป็นการเป็นงานอยู่นี่สองคนอีกว่าเรื่องผู้สาวอยู่นี่
เบอร์ให้มาน่าก็สิเป็นเบอร์น่าสิเป็นเบอร์ผู้สาว
เออ
แม่นบ่
เบอร์ผมเองเลยครับ
อ๋อท่านนี้ก็ติดต่อได้นะครับหรือว่าสิเข้าไปในเพจของทักกี้ก็มาได้อยู่
เอาครับ โอเคครับเดี๋ยวจะได้กับติดตามผลงานทั้งค่ายไผ่สีทอง และก็ ทั้งพุ่นช่างทักกี้ แล้วก็พานิมือนำคนใหม่ของไผ่สีทอง โอเค มันๆนะ
โอเคครับมันๆนะบายใจเด้อปีนี้
บาไก่
ก็ได้ก็เอาเงินมาให้แน่คันบ่ อย่าได้แล้วอย่างนี้มันบ่เอาดอกนี่ฉันอ่ย่ามาถามบ่ให้ถาม
นี เอา
คันเล่นได้แล้วมันแล้ว เอามาให้คันบ่มาให้บรรลุนบ่ได้ถามเด้อครับ
ซื้อนมซื้อ
เอาสรุปง่ายๆก็คือ
ซื้อนมซื้อน้ำมาฝากกันยังดี
ขันหมาน ขันหมานก็ขึ้นมาหาป๋าเนี่ยนี่เพราะได้ค่านมค่าน้ำเนาะป๋าเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
นี่นะครับป๋าทอง